เรียบร้อย ชนะชนะชนะเย้ เห็นแล้วแล้วแล้วเย้ เห็นแล้ว
ไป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 
เฮ้ย เร็วจังเลยอย่า น่าจะทันนะ เร็วเร็ว เร็ว ว้าย <laughs> ไม่รู้ว่าเจอกี่ตัวเนี่ยสิบตัวแล้วมั้ง เจอตาแล้วว้าย ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย ด่านซีกด่านเนี้ยไม่ชอบเลยอ่ะ มัน ทางมันซิกแซกเกินอ่ะ ประตูแปดสิบสองแล้ว เอาละ เตรียม เตรียมสัมภาระไว้ เตรียมไว้เลยเพราะว่าอันนี้มันยาก ยากตรงเราเดาประตูไม่ถูกอ่ะว่าประตูมันจะอยู่อยู่ด้านซ้ายด้านขวาหรือว่าตรงกลางอ่ะ <laughs> นี่ไง โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เอ้า นี่ไง นี่ไง อ้าวผ่านแล้วผ่านแล้วเย้ <laughs> ผมพูดกับคนอังกฤษไม่เป็น <laughs> เหมือนกันเหมือนกัน
ได้ยินไหม
บัดดีบัดดี เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่นตานี้เสร็จเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปส่งแม่ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาเล่นต่อเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวประตูนี้น่าจะถึงประตูร้อยแล้วนะ อีกแป๊บเดียวแป๊บเดียว เก้าสองแล้ว โอ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่ะค้นหาของต่อ ไม่ได้เล่นตั้งนานแล้วนะ ผมเคยเจอ ambush สองตัวหรอ โอ้ ambush สองตัวโหนะ อันนี้ตัวเดียวยังร้อง ร้องกาก หนีตายแล้วอะ มันโหดไง ambush โอ้ยรีบไปดีกว่าเดี๋ยวไปธุระไม่ทัน รีบไปรีบไป
พี่ก็ค้างหน้า stream ไว้อะจบเลย
อะ
stream อยู่เหรอพี่
มาแล้ว <laughs> เจอสมใจอ่ะ <laughs> เอ้ย เจอสมใจป่ะ เออ เอาโอ้ แค่สองครั้งเองนะ ไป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  ยังไม่เจอเดอะฮอลเลยนะ โว้วเออโอ้ย เจ็บ เอาเรื่องเลยนะเนี่ย ไอ้หมอนี่ เฮ้ยทำไมมันกัดเร็วจังเลยวะ ปกติเราหันไปมองแล้วมันหายไปนะ โอ้ โอ้ my god
โปรครับพี่มันโปร
น่าจะแบบ มันน่าจะแบบ มันน่าจะเก่งขึ้นแบบว่า เออ เรา เราก็จะถึงประตูที่ร้อยแล้วไง แล้วมันเก่งขึ้นอ่ะ แบบ โอ้ หันมาไม่ทันมัน มันไม่สนใจบอกกัดแม่งเลย มันบอกว่าหมั่นไส้มานานแล้ว ตั้งแต่พี่เล่นมาแบบพี่ พี่ยังไม่ได้โดนมันกัดเลยนะ แบบพี่หันไปทันตลอด <laughs> มันบอกรอบนี้โมโห กัดแม่งเลย เอาเลยสิครับ เอ้ย ประตูร้อย ประตูร้อย นะสวัสดีครับสวัสดีครับ Flicker สวัสดี Flicker ไม่สนใจอ่ะ ไปเลย มาดี มาดี บุดา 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 อยู่ไหน อยู่ไหน so so close so close อีใครเดี๋ยวนี้ โอ้อันนี้ไม่เก่งเรื่องซ่อมไฟอ่ะ ไม่ใช่สร้างซ่อมไฟอ่ะ เปิดหมดเลยเปิดหมดเลย มองไม่ทันนะเมื่อกี้นี้ สาม สามปิดเนาะ สามสองปิด
ทำไรอะพี่
เล่นเกมอยู่ครับผม อ้าว เสร็จเสยเลยอ่ะ เจ็ด
พี่ได้ยินว่าเกมดอจะอัปเดตอ่ะ
เจ็ดกับสี่ ฮะ
ได้ยินว่าเกมดอจะอัปเดตอ่ะ
หรอ เจ็ดแล้วก็อะไรวะ
ใช่
อะไร อะไร อะไรอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน อ้าวทำไม อ้าเสร็จแล้ว โอ้เก่ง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  เปิดให้หมด
ห้าแปด
เอาเมื่อกี้นี้อะไรนะ เก้า เก้าปิด เก้าหนึ่งปิด แล้วก็ห้าเหรอ ใช่ไหม โอ้สองปิด
สิบ
สองปิด
หนึ่งปิด
เจ็ดก็ปิด เรียบร้อย ชนะชนะชนะเย้ เห็นแล้วแล้วแล้วเย้ เห็นแล้ว
ไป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 
เฮ้ย เร็วจังเลยอย่า น่าจะทันนะ เร็วเร็ว เร็ว แบบเสียงมัน เสียวสันหลังเหลือเกินอ่ะนึกว่ามันจะวิ่งมาหักคอทันอ่ะ ไม่ เรียบร้อย โหคนเดียวจ๋าๆเลย โอ้ได้เหรียญพันกว่า <laughs> พันหนึ่งร้อยสามสิบห้า โอ้โหดูตา <laughs> อะไรเนี่ย อืมในที่สุดพี่เขาก็ stream <laughs> ไม่ได้ stream ตั้งนานแล้ว โอ้ยเมื่อไหร่อัปเดตจะมาเนาะดอสองอ่ะอยากเล่นอ่ะ อยากเล่นจัดๆเลยอ่ะ